ชาวราศีมังกรนะคะ เดือนตุลาหกแปด คนโสด คนมีคู่นะคะ เป็นอย่างไร ขอสถานการณ์คนโสดก่อนนะคะ ชาวราศีมังกร สถานการณ์คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องความรัก อ่า คนโสดมีข่าวดี <laughs> มีข่าวดีนะคะ จะสละโสดหรือเปล่านะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ จะสละโสดหรือเปล่า ข่าวดีที่คุณรอคอยเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ กำลังสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ปรารถนามีโอกาสได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะ ชาวราศีมังกรในเรื่องความรัก โดยเฉพาะใครที่รอคนทางไกล เหมือนกับว่าคุยกันเป็นแค่คนคุยกันนะคะ แล้วก็ยังไม่เจอกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเขาอาจจะมีแผนมีแผนที่จะวางวางแผนมาพบเจอคุณที่เมืองไทย ถ้ากรณีเป็นต่างชาติหรือคนทางไกล หรือบางครั้งเขาอาจจะวางแผนให้คุณเดินทางไปหาเขา แต่น่าจะมีข่าวดีเรื่องเรื่องเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะได้เจอคนที่ดี คนที่ดีเข้ามาปลอบประโลมชีวิตให้ชาวราศี อ่ามังกรได้ชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำหัวใจได้อบอุ่นหัวใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ได้นะคะ อ่ะขอต่อไปค่ะเรื่องความรัก ชาวราศีมังกรเรื่องความรักอีกใบนะคะ ชาวราศีมังกรได้ได้ไพ่ The Empress นะคะ มหาราชินี หมายถึงว่าช่วงเนี้ยความรักคุณกำลังอบ คุณจะเจอคนที่ค่อนข้างอบอุ่น อบอุ่นในความรักคนที่เป็นลักษณะที่แบบเป็นเพศแม่ แต่เขาไม่ได้แบบเจ้ากี้เจ้าการจุกจิกนะ แต่เขาเหมือนจะความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะดูแลอย่างดีนะคะ ดูแลเอาอกเอาใจใส่คุณอย่างดี ถ้าคุณเจอคนที่ใช่นะ ถ้าคุณเจอคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาจะขออีกใบหนึ่งนะ คนที่จะเข้ามานี่เป็นอย่างไรนะคะ เป็นอย่างไร แต่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ อ่ะโอเค <laughs> อุ้ยมีเกณฑ์สมหวัง มีเกณฑ์สมหวังในคนที่จะเข้ามานะคะ ชาวราศีมังกร ไพ่ขึ้นมาดีมาก คนโสด ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้เจอคนที่ดี คนที่ใช่นะคะ เขาเข้ามาแล้วเขาพร้อมที่จะจริงจังในความสัมพันธ์มาก เขาทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์นี้มากนะคะ ถึงขั้นมีโอกาสที่ชาวราศีมังกรอาจจะได้สละโสด ไพ่ขึ้นมาสอดคล้องกันมากนะคะ สละโสดนะคะ แล้วก็ได้เจอคนที่ค่อนข้างดูแล take care เอาใจใส่ ค่อนข้างเป็นคนที่อบอุ่นนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่อบอุ่นดูแล take care entertain ดี ถ้าคุณเป็นผู้ผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่ดูแล take care entertain คุณดีมาก แล้วเขาก็มั่นคงทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะอ่ะต่อไปขอคนที่มีคู่หรือแฟนนะคะ อยู่ในฐานะแฟนหรือแต่งงานแล้วนะคะ ก็คือคนที่มีคู่ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ทั่วไป ความสัมพันธ์โดยทั่วไปของคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วชาวราศีมังกรนะคะ ได้ไพ่ สามถ้วยนะคะไพ่เนี่ยคือไพ่แห่งความอบอุ่นอะ <laughs> อบอวลไปด้วยความรักความชื่นมื่นความชื่นบานในความรักนะคะค่อนข้างรักกันดีกลมเกลียวนะคะอ่ะขออีกใบค่ะเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีมังกรนะคะสำหรับคนที่มีคู่อุ้ยชาวราศีมังกรคุณเจอคู่แท้หรือเปล่าเดี๋ยวขออีกใบนะคะใช่คู่แท้คู่บารมีของคุณไหม นะคะขออนุญาตถามนะใช่คู่แท้ คู่บารมีของคุณของชาวราศีมังกรหรือเปล่าโอ้โหใช่ <laughs> ขนลุก ชาวราศีมังกรนะคะความรักในเดือนตุลาเนี่ย คือคนรอบข้างอิจฉาคุณหมด <laughs> คนรอบข้างค่อนข้างจะอิจฉาคนที่มีคู่ในความรักในความสัมพันธ์นะคะคนที่มีคู่แล้วคนโสดก็ดวงดีเรื่องความรักคนที่มีคู่ก็เจอคนที่ดวงดีเรื่องความรักเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง คู่บุญน่ะคู่บุญคู่บารมีคู่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะตอนนี้นะคะชาวราศีมังกรใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีโอกาสที่จะแบบปรับความเข้าใจกันให้มาดีขึ้นดีความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางชีวิตคู่ครอบครัวคนรักค่อนข้างอบอุ่นกลมเกลียวกันนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เป็นคู่บารมี <laughs> คู่บุญบารมีด้วยค่ะขอให้ชาวราศีมังกรสมหวังในความรักนะคะสวัสดีค่ะ